แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ สส.วรวัจน์ ยกระดับเกษตรกรแพร่ ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการเพิ่มรายได้ผลไม้ค่ะ โดยเมื่อเวลา 11 นาฬิกา วันเสาร์ที่ 28 กันยายน 2567 ที่วัดสัมฤทธิบุญ ตำบลแม่เกิ่ง อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ คณะกรรมาธิการพาณิชย์และทรัพย์สินทางปัญญา สภาผู้แทนราษฎร จัดสัมมนาการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับทุเรียน ส้มโอ และส้มเขียวหวาน โดยมีนายวรวัจน์ เอื้ออภิญญกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดแพร่ เป็นประธานเปิดการสัมมนา โดยมีภาคเอกชนและประชาชนทั่วไป รวมถึงเกษตรกรอำเภอวังชิ้นที่สนใจเข้าร่วมสัมมนาจำนวน 620 คน โดยมีนายชัยสิทธิ์ ชัยสัมฤทธิ์ผล รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ นายปานศร ภมรคนธ์ นายอำเภอวังชิ้น และนางสาวอัญชลี ปัญญากวาว เกษตรจังหวัดแพร่ กล่าวพูดคุยกับผู้เข้าร่วมสัมมนา พร้อมกันนี้มีการมอบปฏิทินแม่นยำ ซึ่งเป็นการบอกรายละเอียดทั้งหมดทุกขั้นตอนในการทำการปลูกทุเรียน ส้มโอ และส้มเขียวหวาน สามารถสแกน QR Code ผ่านมือถือ ดูวิดีโอวิธีการปลูกและคำแนะนำต่างๆ ได้ทันที ซึ่งปฏิทินนี้ใช้เวลากว่า 20 ปี ในการเก็บข้อมูลอย่างละเอียด เพื่อจัดทำเป็นปฏิทินแม่นยำอัจฉริยะอันนี้ค่ะ โดยภายในงานมีการสัมมนาเรื่องการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับทุเรียน ส้มโอ และส้มเขียวหวาน อภิปรายโดยรองศาสตราจารย์ ดร.อำไพวรรณ พรานุวัฒน์ เรื่องการเก็บข้อมูลเกษตรกรผ่านแอปพลิเคชัน RJ Survey 123 เพื่อเข้าร่วมโครงการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับทุเรียน ส้มโอ และส้มเขียวหวาน สู่การจำหน่ายผลไม้ในตลาดเป้าหมาย อภิปรายโดยนางสาวพัชราภรณ์ นุ้ยแท่น สัมมนาเรื่องการถ่ายทอดองค์ความรู้ทางโซเชียลมีเดียรูปแบบใหม่ การใช้งานแชทบอทน้องหยวนหยวนผ่านแอปพลิเคชัน LINE และการถ่ายทอดความรู้ผ่านสื่อคลิปวิดีโอ YouTube Facebook กลุ่มไลน์เฉพาะพืช เพื่อให้เกษตรกรเข้าถึงข้อมูล เทคนิคการใช้ปุ๋ย เทคนิคการป้องกันและกำจัดโรคและแมลงล่วงหน้าในแต่ละช่วงระยะการเจริญเติบโตของทุเรียน ส้มโอ และส้มเขียวหวาน อภิปรายโดยนางสาวธริศวรรณ เหล่าวีรสกุล โครงการสัมมนาครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อให้ประชาชนและบุคคลทั่วไปมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการเพาะปลูก และการจัดการผลผลิตทุเรียน ส้มโอ และส้มเขียวหวาน เพื่อให้ประชาชนและบุคคลทั่วไปมีทักษะและความสามารถในการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมในการจัดการพืชผล เพื่อให้คณะกรรมาธิการทราบถึงปัญหา ความคิดเห็น และข้อเสนอแนะของประชาชนและบุคคลทั่วไป เพื่อการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการเพาะปลูก และการจัดการผลผลิตทุเรียน ส้มโอ และส้มเขียวหวาน ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาต่อยอดให้เกษตรกรสามารถปลูกผลไม้ เช่น ทุเรียน ส้มโอ และส้มเขียวหวาน ให้ได้มาตรฐาน เป็นผลไม้มูลค่าสูงเพื่อการส่งออก และเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ โดยนายวรวัจน์กล่าวว่า การเกษตรเป็นรากฐานสำคัญของเศรษฐกิจไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคเหนือของประเทศไทย ซึ่งมีทรัพยากรธรรมชาติและสภาพภูมิอากาศที่เหมาะสมสำหรับการปลูกพืชผลเศรษฐกิจ เช่น ทุเรียน ส้มโอ และส้มเขียวหวาน ผลไม้เหล่านี้มีบทบาทสำคัญในการส่งออกและสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร รวมถึงเศรษฐกิจท้องถิ่นและประเทศ อย่างไรก็ตาม ปัจจุบันเกษตรกรส่วนใหญ่ยังคงประสบปัญหาในด้านการผลิต การจัดการผลผลิตและการตลาด เนื่องจากขาดการเข้าถึงเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ทันสมัย ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการเพิ่มผลผลิต ลดต้นทุน และรักษาคุณภาพของผลไม้ให้ได้มาตรฐานการส่งออก ดังนั้น การเผยแพร่ความรู้และสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมสมัยใหม่ ที่เกี่ยวข้องกับการผลิตและจัดการทุเรียน ส้มโอ และส้มเขียวหวาน จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เกษตรกรและผู้ประกอบการ สามารถนำแนวทางนี้ไปประยุกต์ใช้ในการเพิ่มมูลค่าและประสิทธิภาพการผลิตของตนเองค่ะ ซึ่งคณะกรรมาธิการการพาณิชย์และทรัพย์สินทางปัญญา สภาผู้แทนราษฎร มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาการค้าภายในประเทศและส่งออก รวมถึงการคุ้มครองและส่งเสริมการใช้ทรัพย์สินทางปัญญาอย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้น คณะกรรมาธิการจึงตระหนักถึงความสำคัญของการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในภาคเกษตร เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของเกษตรกรและผู้ประกอบการไทยในตลาดโลก จึงได้จัดสัมมนาครั้งนี้ เพื่อมุ่งเน้นให้เกษตรกรและผู้ประกอบการในท้องถิ่น มีความรู้ความเข้าใจในการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม ในการเพาะปลูกและการจัดการผลผลิตทุเรียน ส้มโอ และส้มเขียวหวาน รวมถึงเพิ่มทักษะความสามารถในการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีอย่างเหมาะสม เพื่อส่งเสริมการเติบโตของภาคการเกษตรในระยะยาว และพัฒนาศักยภาพการส่งออกสินค้าเกษตรไปยังตลาดโลกได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไปค่ะ
อ๋อ ยกให้บางคนบางคนนี่ ทุเรียนเป็นพืชหนึ่งตี้ ไร่นึ่งเนี่ยนะครับ ปลูกทุเรียนไร่นึ่งเนี่ย ทำรายได้อยู่ประมาณ 200,000 เฮาบ่ใส่ปุ๋ย เฮาบ่ฮู้วิธีการดูแล มันเลยเนี่ยเฮาขายแค่ 10 บาท 20 บาท แต่จริงๆ แล้วเนี่ย ส้มโอดีๆ นะ เขาขายแก่นเป็น 100 ปลาย 200 เลยนะครับ ดีที่สุดในโลกสำหรับพืชเมืองร้อน เพราะฉะนั้นถ้าเนี่ยดีๆ เอาใจใส่ดีๆ เนี่ย เฮามีเงินทุกคนครับ นะครับ เอาเนาะได้เนาะ ครับคงจะพอช่วยเขาได้นะครับ ตอนนี้ก็ขออนุญาตจัดไป ต่อวิชาการเลยนะครับแต่ว่าแต่แล้วเนี่ย ถ้าเขาพอมีปฏิทินคู่มือแล้วดูตามแล้วเนี่ย ดอกเนี่ยจะไหน เนี่ยใบเนี่ยจะไหนนะครับแล้วมันติด ผสมเกสรมันติดผลเนี่ยจะไหนผลน้อยเนี่ยจะได้มันใหญ่ผลใหญ่เนี่ยจะได้มันหวาน
เป็นคนเดียวนะเจ้าที่ให้ความสำคัญในการดูแลเรื่องปฏิทินเปิ้นทำมา ตั้งแต่หมู่
รองผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านรองศาสตราจารย์ดร.อภัยพันธ์แล้วก็ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นชื่นใจนะเจ้ามากันเต็ม ห้องประชุมเลยนะเจ้าห้องที่นี่นะเจ้าเนาะก็ถือว่าทุกท่านมีความตั้งใจที่จะได้รับความรู้จากอาจารย์ที่เปิดมีเทคนิคอย่างต่างๆแต่ว่าความรู้ทั่วไปเขาอ่านได้นะเจ้าแม้แต่เจ้าเองเจ้าก็นั่งฟังอาจารย์เนาะมันจะมีเทคนิค ต่างๆที่อาจจะนอกเหนือจากคู่มือนะเจ้าวันนี้เขาก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆนะเจ้าเป็นความโชคดีของพ่อแม่พี่น้องอำเภอวังจีนเฮานะเจ้าแล้วมีแห่งสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะวันนี้เขาก็ได้รับข่าวดีนอกจากเขาได้รับอบรมเรื่องความรู้แล้วนะเจ้าอำเภอวังจีนเฮาสิ่งที่เขารอคอยมานานเนาะก็คือเครื่องคัดส้มนะเจ้าวันนี้เขาได้รับงบครม.จากผู้ว่าราชการจังหวัดที่ไปนำเสนอที่ครม.จังหวัดพะเยานะเจ้าได้รับมา1เครื่องมูลค่า 850,000 บาทนะเจ้า ตั้งแต่นี้ไปนะเจ้าเนาะหมู่เฮาเปิ้นฮ้องว่าเป้าหมายใหม่ที่ทำรายได้ให้กับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยจะทำให้รายได้ให้กับเฮาได้เป็นอย่างดีนะเจ้าก็ยินดีกับทุกท่านนะเจ้าที่ได้รับโอกาสหลายๆอย่างนะเจ้าว่าในเรื่องของการสนับสนุนเทคโนโลยีใหม่ๆเหล่านี้นะเจ้าต้องขอบพระคุณท่านสสวรวัฒน์เป็นอย่างสูงนะเจ้าแล้วก็อาจารย์ทุกท่านนะเจ้าขอบคุณค่ะ
ครับ พร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับให้ตบมือตัวเองเลยอ่ะ ตอนนี้ท่านรองผู้ว่าได้
อาจารย์ผู้บรรยายทุกท่านนะครับคณะทำงานนะครับ รูปแบบของการทำให้สินค้าตามตลาดตรงนี้เดี๋ยวจะมีอีกวิชาใหม่ มาช่วยท่านคิดช่วยท่านออกแบบที่เรียกว่าขายแพงขายยกสวนขายยกร่องนี้ไม่เอาละเราต้องมีกระบวนการในการขายลงทุนเวลาน้อยๆแต่กำไรเยอะๆอาจจะคิดให้อีกครับไม่ปล่อยให้ท่านโดดเดี่ยวว่าผลิตผลิตผลิตผลผลิตออกมาเต็มล้นราคาเท่าเดิม กรุณานะครับนำเงินงบประมาณของการนะครับมาช่วยก่อให้เกิดการอบรมเป็นความรู้ ยังไม่ต้องกังวลนะครับดูเหมือนคนเยอะเดี๋ยวสายงานเกษตรอำเภอเกษตรตำบลจะลงไปช่วยท่าน เดี๋ยวท่านจะบอกโอ๊ยอบรมตั้ง 350 คนแหมมันจะมีความรู้จะเข้าใจอะไรไหมเดี๋ยวเกษตรอำเภอเกษตรตำบลจะลงไปช่วยท่านที่หน้างานอีกทีหนึ่งแต่ท่านต้องช่วยตัวเองด้วยนะ กระตือรือร้นสักนิดหนึ่ง ใครเคยปลูกทุเรียนแล้วยกมือขึ้น น้อยเอามือลง คนไม่เคยปลูกทุเรียนท่านรู้ไหมว่าทุเรียนท่านกินน้ำเยอะมากเดี๋ยวมาเปิดวิชาใหม่ เกริ่นนำไว้ก่อนแล้ววันหน้าจะแวะเวียนมาเยี่ยมมายามใหม่นะครับขอบพระคุณครับ
อยากแนะนำนิดนะครับว่าคืออยากจะให้จัด ให้ เขาเรียกว่าอบรมกระบวนการของทุเรียนมีอะไรบ้างนะครับให้เกษตรกร อำเภอวังชิ้นเราได้ทราบว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะครับการบริหารการจัดการ ทั้งแปลงทั้ง วิธีรักษาผลผลิตอะไรเงี้ยครับให้มัน จะเป็นอัตลักษณ์ของวังชิ้นเราที่มีความโดดเด่นในเรื่องของคุณภาพผลผลิตที่แตกต่างจาก
รู้จักเครื่องมือ แล้วเดี๋ยวอาจจะให้เขาเนี่ยเข้าไปดูใน Facebook ที่จะอู้เรื่องของ พืชส้มโอ ทุเรียนของแปรทุกอาทิตย์ ดูแลจนทั้งวิธีปลูกวิธีการดูแล สอบถามปัญหาได้ตลอดทั้งปีนะครับวันนี้ที่มาเนี่ยรณรงค์เรียนเขาว่าใครที่ใจให้ปลูก ขายแปลงๆเขาว่า พอผลไม้มูลค่าสูง
เด่นก็ดีอะไรต่อมีอะไรก็ดีเด็กละร้อยละพันเนี่ยไม่ต้องมาค่ะมาดูค่ะว่าเราจะฟื้นฟู ต้นทุเรียน
ตอนนี้ทางจังหวัดแพร่นะครับเราเริ่มที่จะ บูรณาการการทำงานของหน่วยงานทุกหน่วยงานเพื่อลงไปส่งเสริมผลผลิตของเกษตรกร จากการที่ เราเคยพูดว่า ตลาดนำ นวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้นะครับ แต่ว่าการให้แต่นวัตกรรมเนี่ยมันไม่ได้เราก็จะพูดถึงการบริหารว่าเราจะดูแลแต่การ จัดแหล่งน้ำ ให้กับกลุ่มเกษตรกร จะต้องมีระบบส่งน้ำให้ นะครับพอเสร็จแล้วเราก็จะพูดถึงเรื่องของวิธีการดูแลโดยวิธีการดูแลนะครับเราจะทำเป็นตารางปฏิทินที่เหมาะสมกับจังหวัดนะครับ ซึ่งจังหวัดแต่ละจังหวัดในประเทศไทยเนี่ย จะมีความแตกต่างกันแต่เราจะให้ตามจังหวัดจังหวัดจังหวัดนะครับเรารู้ว่าทำยังไงให้เกิดการ ผลิใบ ทำยังไงให้เกิดการออกดอก เมื่อดอกแล้วทำยังไงให้เกิดการผสมเกสร เมื่อผสมเกสรแล้วทำยังไงให้เกิดดอกขึ้นมาแล้วก็ตัดแต่งให้สวยงามนะครับ จังหวะให้ผลเล็กเป็นผลใหญ่ให้ปุ๋ยตัวไหน จังหวะให้ผลใหญ่มันหวานนะครับให้ปุ๋ยตัวไหน มีธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองอย่างไร มีอาหารเสริมอย่างไร เวลาเก็บเกี่ยวจะต้องดูแลนะครับป้องกันโรคและแมลงอย่างไร จังหวะส่วนเหล่านี้นะครับเราจะทำการบูรณาการไม่ว่าตั้งแต่เรื่องของน้ำจากชลประทานกรมทรัพย์น้ำดูแลกับเกษตรจังหวัดนะครับจนกระทั่งถึงการคัดผลผลิตส่งให้กับทางพาณิชย์จังหวัดและทางตลาด ยกระดับเป็นผลไม้สำหรับการส่งออก พื้นที่ใดนะครับที่ มีปัญหา ส่วนใดเราจะติดตามในช่องทางของ Facebook นะครับจะเป็นพวกทุเรียนแม่นยำนะครับ ส้ม แม่นยำแล้วก็ ส้มโอแม่นยำก็จะบอกเกษตรกรตลอดเวลาว่าในช่วงนี้ของเดือน ในจังหวัดนั้นๆเกิดอะไร แล้วก็ต้องปฏิบัติอย่างไร เราเชื่อว่าประเทศไทยที่เป็นประเทศที่ มี ผลไม้เมืองร้อนมีภูมิอากาศที่ดีที่สุดนะครับ ถ้ามีการบริหารจัดการที่ดีแล้วเนี่ยนะครับ ราคาผลผลิตจะเป็นอีกเกรดหนึ่งแล้วไปขายในเกรดสูงและทำส่งออกได้ เราจะเปลี่ยนโซนนิ่งการปลูกพืชที่ไม่ได้ราคา เราจะปรับเป็นผลไม้ที่ให้ราคาสูง แล้วก็ทำส่งออกเพื่อสร้างรายได้ให้กับประเทศ กระบวนการเหล่านี้อบรมครั้งเดียวไม่จบ แต่เป็นกระบวนการที่เราจะบริหารจัดการกลุ่มเกษตรกรภายในจังหวัด โดยความร่วมมือของทุกหน่วยงานและทุกฝ่ายนะครับ เพื่อยกระดับ รายได้ของพี่น้องเกษตรกร และสร้างรายได้ให้กับประเทศในระยะยาวต่อไปครับ
ค่ะ